สวัสดีครับพบกับช่องรถลักษณ์รถสวยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาในแนวแปลกๆนะครับคือ โดยปกติถ้า ติดตามผมอยู่ก็จะไม่เคยมีรถประมาณนี้นะครับ แต่เรียกว่ารถคันนี้มันสวยนะครับ รถแนวครอบครัว กระทัดรัด คล่องตัวนะครับ รถยอดนิยมครับ Toyota Vios ปี 08 มาพร้อมทะเบียนเลข3ตัวสวยๆนะครับ รถสวยทรงดี ทรงดีเลยคันนี้ครับ ใช้ได้เลย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับ มากับยางใหม่สีเส้นเลยนะครับ เป็นตัวเครื่อง 1.5 นะครับไม่เคยแก๊สนะครับปี 08 นะครับ 2008 นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์ ABS มีครบนะครับ รถสวยนะครับน็อตเดิมไม่ขยับ 1.5 VVTi นะครับ สีสัน สวยงามบอกเลยครับ ปี 08 แท้นะครับ Vios ดูไม่ยากครับ รถเล็กๆนี้ดูไม่ยากครับ ดูนะครับนี่ครับ ไม่มีกั้นสีนะครับซอกเดิมนะครับน็อตเดิมทุกอย่างนะครับ ดูนะครับ ซีลประตูเนี่ยครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ นะครับยางรอยต่อใหม่เอี่ยมเลย สวยๆเลยรถคันนี้นะครับ ยางรอยต่อสวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูเพจปีกันนะครับไปดูที่อย่างนะครับ เดิมๆครับแม็กอาร์คเดิมๆรถเดิมดูไม่ยากครับ จับจุดไปทีละจุดนะครับ รถสวยทรงสวยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดนะครับ ซีลประตูเดิมๆของเขานะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นอาร์คเดิมๆอย่างนี้นะครับหน้าหลังดูให้ครบนะครับ ดูครบเลยนะครับ นะครับ เดิมๆของเขาเป็นอย่างนี้นะครับสวยๆ นะครับ ดูนะครับสวยๆครับ ดูไม่ยากนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีนี่ครับ สติ๊กเกอร์นะครับล็อกเด็ก ล็อกเด็กนะครับล็อกนิรภัยนะครับ ไม่มีกั้นสีเลยนะครับนี่สีประตูเดิมๆนะครับ เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นเส้นตัดของเขาอยู่แล้วนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับ เส้นตัดของเขาครับ เพราะว่าถ้าเผื่อปิดประตูไปปุ๊บมันจะเห็นสีบอลไม่ใช่นะครับนี่คือเส้นตัดจากโรงงานนะครับ ก็เป็นหน้ากากโรงงานเลยนะครับ เรามาดูทีละส่วนกันนะรถสวยๆเดิมๆเนาะ รถตัวนี้นะครับมีให้เลือกมากมายนะครับในตลาดนะครับ สำหรับรถคันนี้รถสวยเอามาให้ดูกันนะเป็นวิทยาทานนะครับคือว่าเนี่ยครับน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะ นะครับไม่มีรอยแต้มสีเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับสะโพกนะครับสะโพกซ้ายนะครับเป็นอาร์ตเดิมๆนะครับรอยหยักเดิมทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ นี่ครับนี่น็อตเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีรอย ขันของน็อตนะครับ ครับ รอยหยักเดิมนะครับของวีออสแก้มขวานะครับ แกะมาดูก็เดิมๆหมดนะครับนะครับ เดิมนะครับ รถคันนี้นะครับนี่ ไม่เคยแก๊สนะครับบอกเลยไม่เคยแก๊สครับ เดิมๆครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับก็ดูนี้ครับนี่ครับนี่ครับจะมีซีล ของเขาเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ซีลเดิมโรงงานนะครับ ถ้าไม่เดิมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเดียวกับรถแล้วก็จะ ความเนียนจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ดูนะครับนี่ครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็โป๊แต้มสีหมดแล้วนะครับไม่มีอุดแก๊สมีอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมหมดครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ หูลากอยู่ครบนะครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับ ฝาท้ายก็จะมีคำว่าโตโยต้านี้นะครับดูครับแล้วก็ซีลฝากระโปรงก็ของเขานะครับเดิมๆครับ ดูนะครับ กดดูครับโอเคครับ ไม่แข็งนะครับ ประตูหลังซ้ายกันบ้างนะครับเหมือนเดิมครับมีนะครับ layer นะครับ ตรงนี้ครับล็อกนิรภัยไม่มีกั้นสีนะครับ พอดูตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อยู่ครบไม่เรียบนะครับ ถ้าส่วนใหญ่พวกเรียบๆนี่คือทำแน่นอนครับ มีโดนแน่นอนนะครับแต่อันนี้เดิมๆนะครับเรายกตัวอย่างรถเดิมๆกันนะครับ รถบ้านๆเดิมๆเลยอันนี้นะครับ บ้านเดิมๆนะครับเบาะสวยๆนะ เบาะสวยเลยนะ นี่ครับเบาะสวยเลยฝ้าสวยฝ้าเพดานสวยนะครับ เบาะสวยหมดนะครับแผงประตูไม่มีเจาะลำโพงเลยทั้งสิ้นนะครับ ดูนะครับนี่เหมือนกันครับประตูเดิมๆครับซีลเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างและนี่นะครับคือเพจ ของรถ ตัวนี้นะครับ Toyota นะครับ Vios นะครับ นี่ครับปี08เห็นไหมครับ เมนะครับนี่นะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ เบาะสวยๆเลยเบาะสวยๆเลยเกียร์ automatic นะครับเกียร์ automatic VVTi 1.5 นะครับไม่เคยแก๊สนะครับย้ำไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยแก๊สไม่ได้ว่ามีแก๊สแล้วถอดออกไม่ใช่นะครับเดิมๆเลยอ่ะมาดูซิด้านอ่ะสุดท้ายนะครับหน้าซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันครับ นี่คือเป็นอาร์ตโรงงานเลยนะครับ ต้องมีครบอยู่ครบนะครับ เวลาไปขอดูก็ บอกขออนุญาตแกะดูหน่อยเนาะแต่แกะระวังเขาหน่อยนะครับพี่ครับเพราะว่าบางที ยางพวกนี้มันก็ จะเปื่อยอะไรกันบ้างแต่อันนี้ยัง ดึงง่ายอยู่ครับ ก็ปิดให้เข้าเหมือนเดิมสวยๆดีๆนะครับ นี่ครับสีประตูก็จะเหมือนด้านขวาครับสวย นะครับ ถ้าล้วงได้จิกได้ลองจิกดูครับมันจะ ไม่แข็งนะครับ มันจะไม่แข็งนะครับนี่ครับ ที่วางแก้วมีซ้ายขวาครบนะครับ ที่วางแก้วนะครับ แต่วางแก้วสูงมากไม่ได้ครับล้มครับ อย่างเดิมๆหมดเลยแล้วก็ บรรยากาศวีออสเดิมๆครับสำหรับรถสวยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมห้องเครื่องเดิมสนิทเลย หลังคาเดิมๆนะครับหลังคาเดิมๆนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับที่อย่าง layer อยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ มกนะครับแล้วก็โตต้านะครับ ซีลเดิมหมดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเดิมทุกอย่างนะครับ มีเหลืองกันบ้างนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับนะครับซ้ายขวาไม่ขยับนะครับ ด้านในก็ไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คหัวโช้คนะครับเบ้าโช้คอยู่ครบนะครับ L นะครับ แล้วก็ R นะครับ เห็นเด่นชัดครับไม่มีว่ามีรอยเปื้อนสีโป๊อะไรทั้งนั้นนะครับเครื่องสะอาดนะครับ คันนี้เครื่องสะอาดเลยนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับดูครับเป็นอาร์คให้เห็นกันเดิมๆนะครับ แม้กระทั่งซีลนะครับซีลถ้าซีลด้านล่างนะครับเดิมๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับตามความร้อน ด้าน ท้ายเครื่องแผงจิ้งหรีดสวยงามนะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับห้องเครื่องสวยงามนะครับ มาดูกันด้านนี้สวยงามเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงในนะครับแผงใน เดิมๆเลยนะครับ นะครับคันนี้บอกแล้วรถเล็กเองดูไม่ยากครับอธิบายไม่ยาก นะครับ ทุกอย่างมาให้ท่านพร้อมใช้และสวยงามนะครับใช้งานได้เลยนะครับ อย่างดี4เส้นนะครับสำหรับ Vios นะครับ โฉม2นะครับปี08นะครับนี้ สวยนะครับทะเบียนสวยรถ2มือครับรถอยู่มา2มือแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับคือมันเป็น ผมว่ามันเป็นเจนที่ เจนแรก04มันเป็นเจนที่3นะครับตัวนี้เพราะว่า เจนที่2ไม่มันจะต่างกับโฉมแรกนิดนึงนะครับตรงไฟท้ายแล้วไฟหน้า นิดนึงนะครับไฟจะเป็นไฟหยักแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโฉมนี้นะครับ ดูนะครับนี่ครับจะมีไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้างนะครับสวยงามครับยามค่ำคืนครับสว่างครับปลอดภัยนะครับ นะครับสำหรับ Toyota Vios ปี08คันนี้นะครับ รถสวย พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สีบรอนซ์เงินนะครับ 1.5 ไม่เคยแก๊สนะครับย้ำไม่เคยแก๊สไม่ 170,000 โลแท้นะครับ ยางดีๆนะครับแม็กสวยๆจัดทรงมาดีครับ จัดทรงมาดีครับ ช่วงล่างสวยครับเลยครับโหช่วงล่างสวยๆเลยเห็นไหมครับ เป็นสปริงของตรงรุ่นนะครับไม่มีตัดแต่งนะครับ ดูกันภายในกัน ภายในสวยนะครับ ยางแก้วด้านนี้นะครับ ใช้ได้นะครับแล้วก็กระจกมองข้างใช้ได้หมดนะครับ ขึ้นลง ซ้ายขวานะครับได้หมดนะครับ ใช้ได้นะครับ เช่นกันนะครับ ขึ้นลงนะครับ ก็ซ้ายขวาใช้ได้ครับ เครื่องเสียงพอมีฟังครับพอมีฟังดีกว่านะไม่ได้ว่า
ตั้งแต่ต้นปีทั้งกินทั้งดื่มจนตอนนี้
ใช้ได้ครับผมก็จะเป็น บลูทูธ USB นะครับประมาณนั้น นะครับ
ด้วยไวตา
พวงมาลัย
พลัส
สวยนะครับ
และสารสกัดอันติโชกผสานพลัง
เกียร์ออโต้ขับสบายครับง่ายๆใช้งาน
และน้ำมันดอก ที่ช่วยลดระดับ
ชีวิตประจำวันได้สบายมากนะครับ
มันในเลือดต้านอนุมูลอิสระดีท็อก
ไฟสว่างสวายนะครับ
ส่งเสริมการทำงาน
รถใช้ดีบอกเลยนะครับรถใช้ดี
ร่างกายแบบง่ายๆ
ใช้ง่ายใช้ดีนะครับ
สั่งซื้อตอนนี้เลยที่
ครับกดดีหมด
แอป Tourism Shopee และ Lazada ไวตาเนเจอร์พลัสสุดยอดแบรนด์แห่งปี
อ๋อจะดีเลย
จะติดซีรีส์ติดปาร์ตี้ติดประชุมก็อิ่มง่ายโดนใจ อิ่มอร่อยทุกเวลากับมาม่าข้าวต้ม
สำหรับผมนะครับรถลักษณ์รถสวยแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้
คอเลสเตอรอลต่ำฟินทุกคำค่ารสชาติเล็กแซ่บ
คนที่ ติดตามผมอยู่ก็จะอาจเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เป็น 4 wheel ครับเป็นรถแนว city car นะครับขับดีครับบอกเลย ครับขับดีเลยช่วงล่างหนึบนะครับ โอ้คุ้มบอกเลยครับซื้อไปคุ้มครับใช้ยาวๆครับ รถคันนี้นะครับใช้ยาวๆแอร์เย็นเพลงเพราะเพลงพอมีฟังดีกว่าไม่ได้เพราะพริ้งตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับแต่ว่าใช้งาน ดีมากเลยนะครับและรถสวยน็อตไม่ขยับ นะครับเครื่องดีไม่เคยแก๊สไมล์แท้ 179,000 โลนะครับ เครื่องดีเกียร์ต่อเนื่องดีมาก เลี้ยวดีมากเลยครับ ดีเลยบอกเลยนะครับไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับบอกเลยมาว่าไม่ผิดหวังครับ นะครับใครมาหาซื้ออยู่หาใช้นะครับ ใช้คล่องตัวรับส่งลูกผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี นะครับรีบเลยนะครับเพราะว่า ผมเสนอราคาขายในราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวปิดจบกันเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับปี 08 นะครับ 1.5 นะครับ VVTi คันนี้นะครับปี 08 นะครับคันนี้นะครับ เกียร์ automatic นะครับไม่เคยแก๊สนะครับไมล์179,000 บาท9,000 โลนะครับ ผมขอเสนอขายในราคา 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาท 135,000 บาทสนใจติดต่อนะครับช่องรถลักรถสวย 0819878765 0819878765 นะครับไปอย่างนี้เลยครับทะเบียนสวยๆนะครับ ทะเบียนสวยๆนะครับ3ตัวนะครับดูนะครับและทุกอย่างทรงสวยดู โอ้โหสวยนะครับ ผู้หญิงช่วยได้ใช้ได้ผู้ชายใช้ดีรถมันไม่ได้เตี้ยนะครับมาดูตัวจริงได้ครับ บางคนบอกให้รถเตี้ยหรือเปล่าเห็นใส่สปริงแต่ง Tein นะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับบอกได้นะครับเขาแต่งมาดีนะครับเจ้าของเก่า แต่งมาดีเลยนะครับ คือใช้แบบว่าในแนวที่แบบว่า หนึบ เหนียวแน่นหนึบนะครับคันนี้ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาสีเต็มนะครับบอกเลยครับสีเต็มสีสวยนะครับ สีเต็มสีสวยเลยเห็นไหมครับ พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานเลยนะครับ ติดต่อนะครับช่องรถลักรถสวยนะครับ 0819878765 สนใจ Vios คันนี้นะครับปี 08 ไม่เคยแก๊สนะครับไม่เคยแก๊สย้ำนะครับแล้วก็ไมล์แท้ 179,000 โลนะครับปี 08 1.5 VVTi นะครับไม่เคยแก๊สนะครับ รถเกียร์ automatic เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมให้ท่าน นำไปใช้งานในราคา 135,000 บาท 135,000 บาทฟังกันไม่ผิดนะครับสนใจติดต่อ 0819878765 สนใจนะครับติดต่อช่องรักรถสวยนะครับโทรมาได้นะครับ 0819878765 และฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้แหวกแนวกันนิดนึงไม่ใช่ 4 wheel ไม่ใช่รถ ยกสูงหรือว่าอะไรนะครับเป็นรถใช้งาน city car นะครับ ใช้ดีแน่นอนครับทุกคนรู้จักดีครับ Vios นะครับใช้งานง่ายซ่อมง่ายไม่เป็นไรนะครับรถคันนี้ ที่ไหนก็ซ่อมได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับกับช่องรถลักรถสวยนะครับ 0819878765 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ รถที่นำมาเสนอพร้อมใช้งานถ้าหาซื้ออยู่บอกเลยว่ามา ได้รถกลับแน่นอนนะครับ ช้าอด รอคันหน้านะครับผม บอกเลยครับช้าอดรอคันหน้านะครับสีสวยๆอย่างนี้รถสวยๆอย่างนี้รถสีเดิมบางๆอย่างนี้นะครับหากันไม่ได้หรอกครับบอกเลยครับส่วนใหญ่ก็ในตลาดก็มีให้เลือกเยอะ ไปดูรถคันอื่นก่อนได้ครับแล้วเข้ามาดูรถผมเป็นคันสุดท้ายผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับ ยินดีเลยครับบอกเลยนะครับ ของทั้งคันครับบอกเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe สำหรับช่องรถลักรถสวยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Vios ปี 08 1.5 VVTi นะครับ ไม่เคยแก๊สไมล์แท้ 179,000 โลนะครับเสนอขายในราคา 135,000 บาทสนใจติดต่อ 0819878765 นะครับ วันนี้สวัสดีครับ คิดนานไม่ได้รถนะครับคิดเยอะไม่ได้ใช้นะครับบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ รถราคาย่อมเยานะครับฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์สำหรับช่องรถสวยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ ลาแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคันหน้านะครับสวัสดีครับ